อาชีพออนไลน์ไม่ใช่อาชีพในฝันของเราแม้แต่น้อยเลยแต่ทุกๆความฝันของเราสามารถเกิดขึ้นได้เพราะการขายออนไลน์ค่ะ เมื่อช่วงปีที่แล้วเดือนเมษาก็ติดโควิด 14 วันอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว 14 วันต้องมากักตัว แต่ยอดขายเดือนนั้นก็คือได้ประมาณ 13 ล้าน แล้วเราเชื่อคำหนึ่งนะว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ 1 ปีก็เป็นเศรษฐีได้ เริ่มทำมานะตั้งแต่ตอนที่เป็นแอร์อยู่ด้วยแล้วก็ออกมาก็ประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Presidential Dealer ในแบรนด์มานาค่ะ ยอดขายก็ต่อเดือนประมาณ 23 ล้านค่ะ รู้สึกขอบคุณตัวเองในอดีตที่ตัดสินใจลาออกอยากเป็นเจ้าของชีวิตจริงๆ กล้าที่จะเลือกว่างานเนี้ยมันสามารถสร้างชีวิตได้จริงๆ พอมาถึงจุดหนึ่งมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เป็นโรค SLE ค่ะ หรือว่าโรคพุ่มพวง หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเอง วันที่นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอบอกว่าเฮ้ยโรคนี้มันไม่หายนะ เราก็คิดแล้วเราต้องมีอีกอาชีพหนึ่งที่มันไม่ได้แค่เลี้ยงชีวิตเรา แต่มันต้องสร้างชีวิตเราให้ได้ ก็คือไม่ได้ได้แบบรายได้แค่เป็นรายเดือนนะคะ แต่เราอยากได้เป็นรายนาทีรายวินาทีเลย เราก็เลยมองในเรื่องของออนไลน์ไว้ทำควบคู่กันไป จนกระทั่งงานออนไลน์มันสามารถที่จะได้รายได้ cover เงินเดือนทั้งหมดของแอร์ได้ก็ออกเลยค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าติดมากๆเลยในใจของเราก็คือทำไมเราต้องมานั่งโพสต์ขายของวะเราเขินตอนแรกอายเขินเพื่อน แต่สุดท้ายอะค่ะต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่มีอาชีพที่มันใช่หรืออาชีพที่ชอบหรืออาชีพที่รัก มันมีแค่ทำแล้วมันคุ้มหรือไม่คุ้มสามารถสร้างชีวิตได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง เริ่มฝึกมาเรื่อยๆ เริ่มจากการที่ออกจาก comfort zone ว่าเฮ้ยเราไม่กล้าขายไม่กล้าบอกต่อเมื่อช่วงปีที่แล้วเดือนเมษาก็ติดโควิด 14 วันอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว 14 วันต้องมากักตัว แต่ยอดขายเดือนนั้นก็คือได้ประมาณ 13 ล้าน ซึ่งมองว่ามันมากกว่าธุรกิจบางประเภทอีกทำให้เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะว่าการทำออนไลน์อ่ะมันทำที่ไหนก็ได้ว่าสามารถทำให้เราสร้างรายได้อ่ะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่เป็นรายเดือน แต่มันได้มาเป็นแบบรายวันรายนาที หรือบางคนเป็นรายวินาทีด้วยซ้ำอาชีพออนไลน์ไม่ใช่อาชีพในฝันของเราแม้แต่น้อยเลย แต่ทุกๆความฝันของเราสามารถเกิดขึ้นได้เพราะการขายออนไลน์ค่ะแล้วเราเชื่อคำหนึ่งนะว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย ขยันถูกที่ 1 ปีก็เป็นเศรษฐีได้ แล้วการที่มาอยู่แบรนด์มานาเนี่ยมันคือการเอาเท้าที่ขยันของเราอะมาเดินในทางที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณจะได้มากกว่านั้น คือคุณได้งานที่สามารถสร้างชีวิตคุณทำให้คนที่คุณรักอะมีความสุขได้แน่นอน ภาพทิวทัศน์อาจถูกกำหนดด้วยพระอาทิตย์ แต่ภาพความสำเร็จของชีวิตจะถูกกำหนดด้วยการลงมือทำค่ะ